ฝรั่งคนนี้ไม่ได้รับแค่สัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ แต่เขายังเปลี่ยนศาสนาจากคริสต์เป็นพุทธอีกด้วย ในขณะที่ชาวไทยอยากได้สัญชาติอังกฤษหรืออเมริกา แต่ทำไมชาวอังกฤษคนนี้ถึงอยากได้สัญชาติไทย คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ
มีฝรั่งหลายคนมากมาติดต่อผมถามเรื่องการขอสัญชาติไทย
ครับ ครับ
เขาอยากได้สัญชาติไทย แล้วผมบอกกับทุกคนเลยครับว่า มึงไม่มีทางหรอก
<laughs> ทำไม
เพราะ เขาต้องการความสะดวกสบาย เขาอยากจะซื้อที่เขาอยากจะเปิดบริษัทเขาไม่อยากจะทำวีซ่า
อ๋อ
แล้วเขาจะดูออกระหว่างคนที่แค่ต้องการความสะดวกสบายเปิดบริษัทเป็นเจ้าของที่ได้
ครับ
กับคนที่รู้สึกว่านี่คือประเทศบ้านนี่คือ my home นี่คือผมอะคือตลอดตอนที่แบบเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ลาวอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่เกาหลีใต้เนี่ยอยากจะกลับไทยแต่รู้สึกว่าในฐานะนักท่องเที่ยวต้องไปตามแผนการคือเราวางแผนว่าเราจะไปนี่นี่นี่เราก็ต้องไปให้ครบ
เออ ครับ
แต่แบบทุกที่ที่เราไปมันไม่ดีเท่าเมืองไทยนี่หว่า
<laughs>
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโคสุคนมาพบกับ Laboibin กับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 303 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ฝรั่งได้รับสัญชาติไทยทั้งที่มันได้มายากมาก บางคนใช้เวลา 5 ปี 10 ปี 15 ปีก็มี แต่ฝรั่งคนนี้ใช้เวลาแค่ 2 ปีครึ่ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามี FC ท่านหนึ่งของ Laboibin นะครับได้แนบลิงก์ไว้ให้แอดพร้อมข้อความว่าชาวยุโรปอีกคนที่ได้รับสัญชาติไทยแอดก็เลยได้เข้าไปดูจนจบนะครับแม้คลิปจะมีความยาวชั่วโมงกว่าๆแต่ฟังไปเพลินไปทั้งเรื่องราวของฝรั่งท่านนี้ทั้งสำเนียงภาษาไทยของเขาและการยิงคำถามของพิธีกรอย่างคุณอุ๋ยบูดาเปสต์พอรวมเข้ากันแล้วก็เป็นเทปที่ฟังเพลินมากครับฝรั่งที่ได้รับสัญชาติไทยคนนี้มีชื่อว่ามาร์ค แอบบอตเดิมทีเนี่ยพี่เขาถือสัญชาติอังกฤษและแอฟริกันนะครับเพราะเกิดที่โน่นย้ายไปอเมริกาบ้างแต่กลับไปโตที่อังกฤษมาอยู่ไทย19 ปีแล้วและตอนนี้พี่เขาอายุ 39 เกือบจะ 40 แล้วนะครับถ้าถามว่าพี่เขามาอยู่เมืองไทยได้อย่างไรต่อกับคำถามดังกล่าวนะครับต้องย้อนกลับไปในสมัยที่พี่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ภายหลังเรียนจบ high school พี่เขาได้สมัครเป็นทหารแต่เนื่องจากว่าการเป็นทหารนั้นนะครับต้องได้ฝึกซ้อมเยอะนะครับก็เลยทำให้พี่เขามีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อก็เลยพักรักษาตัวโดยมีความคิดว่าภายหลังรักษาตัวหายแล้วจะกลับไปเป็นทหารอีกทีนะครับทีนี้ในช่วงที่พักรักษาตัวก็มีเวลาไปเที่ยวพอดีก็เลยวางแผนนะครับไปเที่ยวในบรรดาประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศแรกที่เข้าไปนั้นก็คือประเทศไทยก่อนที่จะไปลาวเขมรและประเทศสุดท้ายคือเกาหลีใต้แต่ก็ไม่มีประเทศไหน เหมือนประเทศไทย เพราะมีความผูกพัน รู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับไปไทยอีกที ทีนี้นะครับ พอใกล้จะถึงวันบินกลับอังกฤษ พี่มาร์คก็เลื่อนตั๋วเครื่องบินไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายตั๋วเครื่องบินหมดอายุนะครับ ก็เลยตัดสินใจสมัครเรียนที่ม.สยามนะครับ เพราะรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากจะอยู่ที่ประเทศไทยยาว นั่นก็เป็นที่ไปที่มาก่อนที่พี่มาร์คจะได้มาอยู่ประเทศไทยนะครับ ต่อไปนี้แอดจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่มาร์คถึงอยากได้สัญชาติไทย และได้มาอย่างไร ได้มายากไหมนะครับ พี่มาร์คบอกว่าที่อยากปักหลักอยู่ประเทศไทย ก็เพราะว่าประเทศไทยน่าอยู่กว่าประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ฝนตกก็จะตกหนักแล้วก็หยุดนะครับ ที่อังกฤษจะมีฝนปรอยๆ อยู่อย่างนั้นเป็นเดือน ออกไปทำธุระอะไรก็ลำบาก เลิกงานก็ต้องอยู่ในบ้าน พี่อุ๋ยก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่ชอบอังกฤษทั้งๆ ที่อังกฤษนั้นนะครับ มีทุกอย่างและเจริญมาก พี่มาร์คก็ตอบไปเลยว่า ไทยก็มีอย่างโรงหนังนะครับ ไทยก็มีเยอะกว่าอังกฤษซะอีก ห้างก็เช่นกัน พี่มาร์คยังเสริมต่อไปอีกว่า มีหลายคนบอกว่าในขณะที่ชาวต่างชาติอยากได้สัญชาติไทย แต่ชาวไทยกลับอยากได้สัญชาติอื่น เช่นว่าสัญชาติอังกฤษหรืออเมริกา พี่มาร์คบอกว่าไม่จริง ชาวไทยคิดว่าชอบ แต่พอไปอยู่กลับไม่เหมือนอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ประเทศไทย คนที่ตัดสินใจอยู่ต่างแดนก็จะคิดถึงไทยแทบแย่นะครับ ต่อกับคำถามที่ว่าสัญชาติไทยได้มายากไหม พี่มาร์คบอกว่าจะบอกว่ายากก็ยาก ถ้าไม่เข้าใจกระบวนการและภาษาไทยไม่แข็งแรงนะครับ ต่างชาติบางคนใช้เวลาเป็น 5 ปี 10 ปี 15 ปีก็มี ปัญหาหลักๆ ของคนเหล่านั้นคือภาษาไทยไม่แข็งแรง เวลาที่อ่านเอกสารต่างๆ ก็จะไม่เข้าใจชัดเจนนะครับ หรือบางคนอาศัยล่ามแปล หรือคนรักแปลให้ ยิ่งถูกแปลเยอะความหมายก็เปลี่ยน ยิ่งทำให้การสมัครไม่ผ่านนะครับ พี่มาร์คยังเสริมต่อไปอีกว่า อีกอย่างชาวต่างชาติที่อยากได้สัญชาติไทยมีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มหนึ่งอยากได้สัญชาติไทย เพราะคิดว่าจะทำอะไรก็สะดวก ไม่ว่าจะทำธุรกิจซื้อที่นะครับ และใช้สิทธิ์ในความเป็นประชาชนไทยได้อย่างสะดวกสบายนะครับ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่รักประเทศไทยจริง และคิดว่าผมคือคนไทย ผมคือประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ตม. หรือกระทรวงมหาดไทยก็จะรู้และดูออก แต่พี่มาร์คเองนะครับ เขานั้นจัดให้อยู่ในกลุ่มชาวต่างชาติประเภทที่ 2 คือกลุ่มที่รักประเทศไทยจริง แสดงให้เห็นอยู่ที่ว่าเขาเรียนภาษาไทยทั้งภาษาเขียนและภาษาพูดด้วยตัวเอง ภาษาไทยของเขานั้นส่งผลให้เขาสามารถสื่อสารและสัมภาษณ์ในเวลาขอสัญชาติได้อย่างคล่องตัวนะครับ และสามารถทำให้เจ้าหน้าที่รับรู้ได้ถึงความตั้งใจและความรักชาติ ความอยากเป็นคนไทยของเขาได้นะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาใช้เวลาเพียง 2 ปีครึ่งในการขอสัญชาติไทย ในขณะที่บางคนใช้เวลา 5 ปี 10 ปี 15 ปีก็มีนะครับ ในขณะที่ดูคลิปสัมภาษณ์นะครับ ไม่ใช่แค่แอดมินนะครับที่เซอร์ไพรส์ แต่พิธีกรอย่างพี่อุ๋ยก็เซอร์ไพรส์มากที่พี่มาร์คนะครับ หยิบบัตรประชาชนออกมาให้ดูเพื่อให้รู้ว่าตัวเขานั้นไม่ได้เปลี่ยนแค่สัญชาตินะครับ เขาเปลี่ยนศาสนาด้วย นั่นหมายความว่าพี่มาร์คไม่ได้เป็นแค่ชาวไทยเท่านั้น แต่เขายังเป็นชาวพุทธอีกด้วย โดยที่พี่มาร์คให้เหตุผลว่า ถ้าเราเลือกแล้วว่าจะเป็นชาวไทยก็ต้องไปให้สุด และทำให้เหมือนคนไทย แต่ที่ทำไปไม่ใช่ขัดใจตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบเรานะครับ ที่ทำไปเพราะเราชอบศาสนาพุทธจริง เพราะเป็นศาสนาที่มีเหตุมีผลที่สำคัญเป็นศาสนาที่ไม่บังคับให้ใครเชื่อนะครับ สิ่งที่แอดมั่นใจเหลือเกินว่าเขาเป็นชาวพุทธเพราะพี่มาร์ครู้ว่ามรรคแปดคืออะไร แม้แต่เราที่เป็นชาวพุทธมานานนะครับ ยังไม่รู้ว่ามรรคแปดมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ แต่ก่อนนั้นล่ะครับ ชาวต่างชาติถ้าจะทำอะไร พวกเขาจะอ่านและศึกษาให้ดีก่อนเสมอนะครับ มาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับพี่ๆมุมมองสุดท้ายของพี่มาร์คคือเป็นมุมมองต่อซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ อย่างเกาหลีใต้เขาก็จะส่งออกเคป๊อปและซีรีส์เกาหลี และไทยเราล่ะ อะไรบ้างที่สามารถมาทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ โดยพี่มาร์คก็ให้มุมมองว่าอาหารและมวยไทยคือที่สุดแล้วนะครับ เพราะทั่วโลกรู้กันดี นั้นเป็นบทสรุปที่แอดได้รวบรวม เอาบางส่วนที่น่าสนใจจากช่อง YouTube พี่อุ้ยบูดาเปสต์นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าพี่มาร์คเป็นคนที่มีแนวความคิดบวก และแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่เหมารวมนะครับ ที่สำคัญเป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเรียนภาษาไทยด้วยตัวเอง และนี่ก็เป็นบทสรุปจากแอดมินนะครับ ส่วนพี่ๆทางบ้านถ้ามีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และต่อไปนี้นะครับแอดจะพาไปดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรเมื่อรู้ว่า ชาวอังกฤษคนนี้พยายามมากแค่ไหน กว่าจะได้สัญชาติไทยมานะครับ เราไปรับฟังรับชมกันได้เลย เรามาเริ่มจากมุมมองแรก จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ผมเคยเจอฝรั่งสองสามีภรรยาเขาขับรถยนต์มานะครับ ผมกดตู้อยู่ตู้ ATM เขาลงกระจกแล้วถามว่าตลาดไปทางไหนครับ ที่ที่คนเดินกันเยอะๆ มีของขายเยอะๆ ของกินอร่อยๆ ผมเลยคิดว่าถ้าบอกทางไปเนี่ยเขาหลงแน่ๆ ผมเลยอาสาขับรถนำพาไปแล้วพอจะแยกทางกันนะครับ เขาจะให้เงินผมแต่ผมไม่รับ แต่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวได้ไหม ไปกินด้วยกัน ผมเลยไปนั่งคุยกินเบียร์จนดึกเลยนะครับ ถูกคอกันมากจนปัจจุบันยังเป็นพี่น้องเพื่อนที่ดีต่อกัน เขามาไทยที่ไรต้องติดต่อหาผมตลอด จนตอนนี้เขายังเหมือนเดิม เขาเป็นคนอเมริกาที่พูดไทยได้ชัดขึ้นนะครับ เพราะผมนี่แหละจนตอนนี้เริ่มด่าเก่งละนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ผมอยู่อังกฤษมา 19 ปี ปัจจุบันอยู่ไทยมาแล้ว 12 ปี จึงมีประสบการณ์โดยตรง สิ่งที่ดีที่สุดในลอนดอนคือช่วงการทำงานหาเงินเก็บส่งบ้านเท่านั้นแหละครับ ส่วนที่ไม่ดีก็คือหนึ่งเลยนะครับ เวลาเที่ยวหลังเที่ยงคืนคุณจะไม่มีรถกลับบ้าน ถึงมีรถเมล์คุณก็จะต้องรอนานเป็นชั่วโมง หรือไม่ก็แท็กซี่ที่มีราคาแพงนะครับ 2 หน้าหนาว เวลาใช้ชีวิตระหว่างวันจะลำบากมาก อากาศหนาว ลมแรง เปียกชื้น และมืดครึ้มนะครับ ฝนตกตลอดทั้งวัน 3 ราคาเช่าบ้านที่ต้องจ่ายคือครึ่งหนึ่งของเงินเดือน 4 ใน 1 วันที่ออกไปทำงานต้องใช้เงินมากกว่า 500 บาททุกวัน ค่ารถค่าอาหาร 5 รถโดยสารสาธารณะสกปรกทุกชนิดขยะเต็มทุกที่นั่งนะครับ 6 ถ้าหิวตอนกลางคืนไม่มีอาหารให้เลือกมากและต้องออกไปไกลนะครับ 7 เจ็บป่วยโดยเฉพาะปวดฟันก็ต้องทนปวดและดูแลตัวเองไปก่อนและไปหาหมอได้แค่ที่คลินิกหมอฟันจริงก็ต้องรอคิวหรืออยากจะจำคิวก็ต้องจ่ายอย่างน้อย500 ปอนด์นะครับ 8 ถ้าไม่มีรถส่วนตัวการจะทำอะไรสักอย่างมันจะลำบากมากนะครับหลังเวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป 9 อากาศดีแดดออกอุ่นได้แค่ 2-3 อาทิตย์ต่อปี 10 สินค้าไทยวัตถุดิบต่างๆไม่ต้องพูดถึงแพงมากนะครับ 11 ถ้าเงินเดือนไม่ถึง 2,000 ปอนด์ต่อเดือนเนี่ยนะครับชีวิตคนลำบากแน่ในลอนดอนจะอยู่แบบอดๆยากๆบางวันบางอาทิตย์บางทีเรามองฝรั่งว่าเป็นคนมีระเบียบในบางเรื่องแต่จริงๆคือประเทศเขามันไม่มีอะไรให้ทำให้เห็นวันธรรมดาเช้าไปทำงานเย็นแวะกินเบียร์ที่พับและกลับบ้านให้ได้ก่อนรถหมดนะครับเสาร์อาทิตย์ไปพักเข้าพับดูบอลวนลูปไปแบบนี้ล่ะครับแต่โดยรวมของมนุษย์หลายคนไม่มองเงินเป็นที่สุดของชีวิตแต่จะมองความเป็นอยู่ที่ดีและสะดวกเรียบง่ายและตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตตัวเองถ้าประเทศไทยอยู่บริเวณที่อากาศทั้งปีอยู่ที่ 20-30 องศานะไทยจะเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกฟันธงนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าคุณมาร์คพูดถูกต้องค่ะคนไทย100 ส่วน 100อยู่ต่างประเทศคิดถึงเมืองไทยมากเข้าไปต่างประเทศเพราะเหตุผลต่างๆเช่นเรียนทำงานย้ายตามครอบครัวลี้ภัยนะครับไม่มีคนไทยย้ายไปประเทศอื่นเพราะเกลียดประเทศไทยแน่นอนขนาดนายกชั้น 14 รวยหมื่นล้านมีชีวิตอยู่ต่างประเทศสะดวกสบายยังพยายามหาทางกลับประเทศทุกปีนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้สัญชาติไทยสมควรแล้วนะครับคนมากเป็นคนไทยมากกว่าคนไทยบางคนเสียอีกนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าผมพูดได้4ภาษาไปมาแล้ว53ประเทศขออยู่เมืองไทยตลอดชีวิตดีกว่านะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าร้อนหนาวอุณหภูมิไม่เท่ากับแสงเราชอบประโยคนี้นะเป็นเรื่องจริงพอมีแสงแดดมันดูมีชีวิตชีวาถึงพระอาทิตย์จะเอ็นดูประเทศไทยมากก็ตามเถอะเราว่าคนคนนี้เขามีความรักในประเทศไทยจริงๆนะเรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าแฟนเป็นคนฝรั่งเศสที่แต่ก่อนไม่เคยนับถือศาสนาใดเลยแต่ตอนนี้เคารพและชอบศาสนาพุทธที่สุดนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้คอยมุมมองว่าเราอยู่อเมริกาเข้าปีที่ 10 และก็ได้สัญชาติแล้วนะครับทุกประเทศมีข้อดีข้อเสีย เรานะครับก่อนมาอเมริกาตื่นเต้นมาก อเมริกาคือที่สุดแล้ว วิเศษสำหรับเราในตอนนั้น แต่อยู่ได้ 2 ปีก็คุยกับสามีว่า ถ้าเธอเกษียณเมื่อไรนะครับ เราจะย้ายกลับไปไทยถาวรนะ สามีก็ตกลง ตอนนี้นับถอยหลังอีก 12 ปี ในใจคิดถึงแต่เมืองไทย บ้านเราอุ่นใจอบอุ่นกายที่สุดแล้วนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่า ผมชอบประโยคที่ว่าประเทศไทยน่าอยู่ที่สุดเพราะคนไทยนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 10 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่า เราอยู่ต่างประเทศหลายปี ตอนนี้กลับมาอยู่ไทยไปไปมามา มีแต่คนถามว่ากลับมาทำไม พอเราไปแบบที่มาร์คพูด คือไม่มีใครนึกภาพออกจริงๆนะครับ ถ้าใครไปอยู่ต่างประเทศได้ไปลองดูเลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าไทยแลนด์คือ the best จริงๆ ถ้าไม่เอาจำนวนเงินเป็นตัวตั้งนะครับ แต่ความมีอิสระในการใช้ชีวิตผู้คนความสุข ส่วนรัฐบาลทุกประเทศมีปัญหาคนละแบบ โชคดีนะที่เราเกิดเป็นคนไทยนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 11 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่า คุณมาร์คคือคนไทยหัวใจเกินร้อย ในอดีตชาตินะครับ คุณมาร์คอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ แต่ชาตินี้เกิดมาเป็นฝรั่ง ฟังแล้วปลื้มใจที่เขารักประเทศไทย อยากมีสัญชาติไทย และสมควรอย่างยิ่งแล้วที่ได้สัญชาติไทยนะครับ บ้านเมืองเราก็ได้คนมีคุณภาพเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ขอให้อยู่เมืองไทยอย่างมีความสุขเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะคะ เรามาท้ายโดยมุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองที่ 12 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่า ชาวไทยหน้าใหม่ท่านหนึ่งนะครับ อยากมาอยู่ยุโรป ตั้งใจเรียนภาษา สอบผ่านทุกอย่าง ตั้งใจเอาสัญชาติของที่นี่นะครับ จะเอาหลานมาเรียน พาครอบครัวมาสร้างชีวิตใหม่ที่นี่ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าประเทศไทย ที่เขาเชื่อว่าไม่ดี ไม่มีเป้าหมาย ผ่านไป 4 ปี เปลี่ยนจากบนเมืองไทยมาบนยุโรปแทน ล่าสุดจะกลับไปไทย บอกตัวเอง มีที่ทางทำมาหากินเยอะแยะ กลับไปก็ไม่อดตายหัวจะปวดนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยที่มีต่อมุมมองของคุณมาร์คนะครับ ที่เพิ่งได้รับสัญชาติไทย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่มาร์คนะครับ ที่ได้รับสัญชาติไทย และที่สำคัญเขานั้นได้กลายเป็นชาวพุทธ 100% ก็ต้องบอกว่าชาวไทยได้รับประชากร ได้รับบุคคลที่เรียกว่าได้คุณภาพมากๆนะครับ คนหนึ่งเข้ามาเป็นประชากร ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณมาร์คและประเทศไทย และนั่นก็เป็นมุมมองของแอด มุมมองของชาวไทย ก็เป็น EP ที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะว่ามุมมองของชาวไทยแต่ละท่านนะครับ น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ และใน EP นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบ EP นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ